สวัสดีครับ ผมเซลเอกเบรกแตกนะครับผมจากร้าน RyuBikeBig นะฮะวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่เช่นเคยนะครับผมอ่ามานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คันนี้นะครับคือรุ่น Yamaha XSR นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเล่มเขียวชุดโอนครบครับรายละเอียดราคาผมลงไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอ่าตัวนี้สามารถกดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสภาพรถรอบคันนะครับผมพร้อมกับสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับผม เริ่มจากดูสภาพยางด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นี่เลยฮะได้ไปแบบนี้เลยนะครับผม สภาพรถโดยรวมค่อนข้างสวยเลยนะครับ อ่า ห้องเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายนี่นะครับผม เครื่องยนต์ดีปกตินะครับเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ อ่า โซสเตอร์ครับผม ดอกยางด้านหลังนะครับ อืม เบาะไม่มีขานะครับผมอ่าตามอายุการใช้งานนะครับ ตัวถังไม่มีบุบนะครับ นี่เลย แวะมาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่าครับผม วิ่งมา สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับอ่า มาสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ นี่เลยฮะสตาร์ทนิ่มๆเลยนะครับผม หารถใช้งานห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะสำหรับเจ้าตัว XSR คันนี้นะครับ อันนี้ห้องเครื่องยนต์ฝั่งขวานะครับผม อ่า ดำดูฮะคันนี้ พามาดูระบบไฟกันบ้างดีกว่าครับผม เนี่ยไฟเลี้ยว ติดครบหมดนะครับ อ่าพามาดูสูงต่ำฮะ นี่สูงต่ำติดหมดนะครับ แต่ดังครับผม เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังดูนะครับ โอ้ย นิ่มๆครับผม เครื่องยนต์ดีปกติครับ ออฟรันก็ใช้ได้ปกตินะครับผมคันนี้ อ่าช้าหมดอดแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้าตัว XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้นะครับผมสนใจก็ติดต่อมาไวเลยครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก ศูนย์ แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอกปากเกร็ดนะฮะ หน้าร้านตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีศรีสมานซอยห้าครับผม search ใน Google Map ได้เลยนะครับผม RyuBikeBig นะฮะนำพาท่านมาถึงหน้าร้านเลย ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมทางร้านเรามีบริการวิดีโอคอลดูตัวรถคันจริงให้ก่อนนะครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านท่านอย่างแน่นอนครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้เซลเอกเบรกแตกร้าน RyuBikeBig กับเจ้า Yamaha XSR คันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะมีรถคันไหนเข้ามาให้อัปเดตกันอีกบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ